การเมืองไม่มีเรื่องพี่เรื่องน้องไม่มีคำว่าเพื่อนมีแต่คำว่าผลประโยชน์อย่างเดียวแต่กลับไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนแต่เป็นผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลักทนายเดชากิติวิทยานันท์วิเคราะห์ศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีจากคำว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้แต่ดูเหมือนว่าวันนี้หมดเวลาไปแล้วนอกจากนี้หลายจังหวัดรวมทั้งปทุมธานีได้มีการชิงจังหวะได้เปรียบด้วยการชิงลาออกด้วยสาเหตุจากถ้ามีการเลือกตั้งใหญ่จะแพ้กระแสก้าวไกลทำให้ไม่สามารถรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้
นะครับหรือว่าเปลี่ยนย้ายสังกัดบ้างอะไรบ้างอย่างเช่นจังหวัดปทุมธานีมีการเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับก็ปรากฏคนที่เคย รัก พี่ทักษิณก็คืออะไรบิ๊กแจ๊สมีวันนี้เพราะพี่ให้ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เดิมก็อยู่สายเพื่อไทยครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ มาลงนายกอบจ.ในนามของตัวเองชิงลาออกก่อนชิงความได้เปรียบทางการเมืองก็มาลงสมัครเองก็ไม่ได้อยู่สายเพื่อไทยแล้ว แต่บิ๊กแจ๊สก็ยังบอกว่า ผมยังเคารพรักพี่ทักษิณเหมือนเดิมแบบรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ทางการเมืองก็ว่ากันไป บอกแล้วครับการเมือง ไม่มีเรื่องพี่เรื่องน้อง นะครับไม่มีคำว่าเพื่อนมีแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวครับพี่น้อง ผลประโยชน์ที่ว่านี่ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนนะผลประโยชน์ของผมหรือผลประโยชน์ของกู ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักทางการเมือง จำไว้เลยพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันพิมพ์ครับพิมพ์ด้วยแชร์ด้วยเปิดการมองเห็นไป เพราะฉะนั้นในแง่ของการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่สมัยก่อนเนี่ยเป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพี่แจ๊ดก็บอกว่ามีวันที่เพราะพี่มีวันนี้เพราะพี่ให้ พี่ทักษิณให้ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่ตอนนี้มันไปหมดเวลาไปแล้ว นะผมจำเป็นจะต้องมา ทำประโยชน์ให้กับประชาชนนักการเมืองทุกคน ผมจำเป็นต้องออกจากพรรค เพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ใช่เรา นะส่วนใหญ่แล้วนะก็ประโยชน์ของตัวเองด้วยประชาชนด้วยแต่เวลาเราพูดก็ต้องบอกว่าประชาชนธรรมดา ก็ดูนะครับการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ชิงความได้เปรียบอย่างปทุมธานีเนี่ยก็ชิงลาออกก่อนบิ๊กแจ๊สก็ทำให้พรรคก้าวไกลเตรียมตัวไม่ทัน พอเตรียมตัวไม่ทันก้าวไกลก็เลยไม่สามารถจะส่งนายกอบจ.ลงได้ก็คือพูดง่ายงานนี้ ไม่ทันเกมเขาพูดง่าย ก้าวไกลไม่ทันเกมไม่คิดว่าเขาจะชิงความได้เปรียบทางการเมืองโดยการชิงลาออกก่อน โดยอาศัยช่องว่างของกฎหมายว่าไม่เกิน180วันไม่ต้องมีการเลือกไม่ต้องมีอะไรแล้ว นะครับนี่แหละครับ อันนี้ก็คือว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมมีกฎหมายอะไรได้ก็เอามาใช้ทุกรูปแบบ ก็มีหลายจังหวัดนครสวรรค์อ่างทองก็ชิงลาออกกันก่อนเพราะอะไรถ้าไปเลือกพร้อมกันช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ก็จะสู้กระแสก้าวไกลไม่ไหวเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นกระแสทั้งประเทศเลือก นายกอบจทั่วประเทศ76จังหวัดประมาณนี้ นะครับถ้าเลือกกันทั้งประเทศเนี่ยกระแสก้าวไกลก็แรงเพราะก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียง เขาใช้กระแสอย่างเดียวใช้โซเชียล นะใช้หัวคะแนนธรรมชาติเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆก็กลัวกระแสก้าวไกล นะครับนะก็เลยชิงลงมือก่อนด้วยการลาออกก่อนอันนี้เรื่องก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้นการเล่นการเมืองเนี่ย หนึ่งนอกจากจะมีความรู้แล้วจะต้องมีประสบการณ์ แล้วจะต้องมีความเขี้ยวนะคือสรุปง่ายๆ ต้องมีทั้งหมด3รอบรอบรู้รอบคอบรอบจัด รอบรู้รอบคอบ นะก็ตกมาตายอย่างเช่นคุณธนาธรเนี่ยมีปัญหาเรื่องบัญชีเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆรอบรู้รอบคอบแต่รอบไม่จัด เพราะฉะนั้นการเป็นนักการเมืองสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเท่าที่ผมคุยกับนักการเมืองเพื่อนฝูงก็คือรอบจัด บางคนถึงขนาดกล่าวว่านักการเมืองบางคนบอกว่า นักการเมืองบางคนกล่าวในวงเล่าและในวงวายว่า เป็นนักการเมืองมันต้องเป็นโจรมาก่อน นี่สำหรับบางคนนะด้วยความเคารพนะบางคนเขาพูดอย่างนี้นะแต่นักการเมืองส่วนใหญ่เป็นคนดี นะด้วย นะ บอกว่าต้องเป็นโจรมาก่อนบางคนต้องเป็นคนเทาๆก็ล่อนปิ้นป้อนเพราะว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร ฉันใดก็ฉันนั้น นักการเมืองบางคนก็ไม่ได้ต่างกับโจรเขาเรียกว่าโจรในคราบของนักการเมืองอันนี้เป็นคำพูดของคนบางคนเท่านั้น นะครับนักการเมืองต่างๆใครก็แล้วแต่จะมาเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีก็ต้องใช้เงิน ต้องมีนายทุนหนุนหลัง นะต้องมีนายทุนหนุนหลังครับ ใครจะเป็นนายกมันก็ต้องมีเงินทุนหนุนหลัง ถ้าในยุคปัจจุบันผมว่าต้องมีเป็นหมื่นล้านนะถึงจะเป็นนายกได้ นะครับแต่หรือถ้าไม่มีเงินเลยก็ต้องมีความรู้ความสามารถและก็ต้องเป็นนอมินีเป็นหุ่นเชิด วันๆเขาจะให้ไปไหนก็ต้องไป นะให้ลงพื้นที่ก็ต้องไปให้ไปนู่นไปนี่ก็ต้องไปมันไม่มีใครอยากไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีเงินก็เป็นหุ่นเชิด นะแต่ถ้าอยากจะเป็น ก็ต้องเป็นหมื่นล้าน ในยุคปัจจุบันรัฐมนตรีก็ต้องเป็นพันล้านมาแล้วแต่กระทรวงไหนล่ะ บางคนก็ คราวที่แล้วอยู่กับฝ่ายรัฐประหาร พอมาสมัยนี้ก็มาอยู่ฝ่ายรัฐบาล นะ10 กว่าปีเกือบ20 ปีเป็นแต่รัฐมนตรีไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน นะพอกระแสดีก็อยู่พรรคนี้พอกระแสไม่ดีก็ย้ายไปอยู่พรรคฝั่งตรงข้ามก็ได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมชีวิตนี้เป็นรัฐมนตรีทั้งชีวิต เพราะอะไรเงิน มีเงินทุนมีอะไรต่างๆมันก็สามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ตลอดเวลาอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่ารัฐมนตรีในประเทศไทยบางคนบางพรรคใช้เงินซื้อ นะครับใช้เงินซื้อ ถ้าไม่มีเงินก็ต้องรับใช้เขายอมติดคุกติดตาราง หลายคนยอมติดคุกติดตารางเพื่อรับใช้นายใหญ่ นะครับนะก็จะได้เป็นรัฐมนตรีอันแบบนี้ก็ได้แต่ต้องยอมติดคุกนะ ยอมติดคุกติดตารางถึงจะได้เป็นนะ อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับเป็นข้อคิดนะครับทางด้านการเมืองนะครับ
Music.